โรงเรียนบ้านนามกุย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตสาม ขอนำเสนอนวัตกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์เชิงบูรณาการ คณิตคิดเลขเร็ว แมทธิง คิดคณิต เกมเศรษฐีคณิตคิดเลขเร็ว โดยมีวิธีการใช้งานดังนี้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กระดานคิดคณิต สอง ลูกเต๋า สาม บัตรท้าทายและบัตรเสี่ยงโชค สี่ ใบบันทึกคะแนน ห้า ตัวหมากสำหรับเดิน วิธีการเล่น หนึ่ง วางตัวผู้เล่นบนจุดเริ่มต้น และเขียนชื่อตนเองลงบนใบบันทึกคะแนน สอง เลือกผู้เล่นคนแรกโดยการโยนลูกเต๋า ใครได้แต้มมากที่สุดเป็นผู้เล่นคนแรก สาม โยนลูกเต๋าและเคลื่อนย้ายตัวผู้เล่นไปตามจำนวนผลลัพธ์ที่โยนได้ โดยเดินบนบอร์ดตามเข็มนาฬิกา สี่ ถ้าหยุดลงตรงพื้นที่ที่มีสีต้องตอบคำถามให้ถูกต้องจึงจะได้คะแนนและบันทึกคะแนนลงบนใบบันทึกคะแนน ห้า ถ้าหยุดลงบนพื้นที่ท้าทายให้หยิบบัตรท้าทายและตอบคำถามให้ถูกจึงจะได้คะแนน หก ถ้าหยุดลงบนพื้นที่เสี่ยงโชคให้หยิบบัตรเสี่ยงโชคแล้วลุ้นโชคที่จะได้รับ เจ็ด ผู้เล่นคนใดได้ ห้าสิบ คะแนนเป็นคนแรกเป็นผู้ชนะในเกม